สวัสดีครับผมแสวง ปานะโปยครับ รับคำท้ามาจากลีน่าสมาคมเพาะกายครับ วันนี้ก็จะทำกิจกรรมดีๆราดน้ำ ตัวเองนะ ผมจะถามคุณหนุนกับพี่พลาครับ ต่อไปครับแล้วก็
ขอท้าผู้ใหญ่ใจดีของสมาคมเรานะคะ คุณอาสุกรีสุภาวลีกุลค่ะอุปนายกฝ่ายบริหารแล้วก็เลขาธิการสมาคมกีฬาเพาะกายและวิ่งแห่งประเทศไทยนะคะ
เดี๋ยว ไม่เอากัน พอเลิกเลยเลิกจบเลยจบเลยครับครับผมครับ
หนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยอาทิตย์นี้เจอกันครับ เย้